นะ เออโอ้โหขึ้นมาแล้ว โอ้ขึ้นไวมาก โอ้นี่ โอ้โหนี่เดินเครื่องเบาๆยังไม่ได้เร่งเครื่องนะครับ น้ำมาแรงมากไวมาก ติดเครื่องปุ๊บขึ้นเลย สุดยอดครับ ของร้านเจ้โหด นี่สายส่งมา ยี่สิบห้า เมตรจากสระ นี่ไม่ได้เร่งเครื่องนะแค่สตาร์ทเบาๆ เห็นไหม สุดยอดของร้านเจ้โหด สุดยอด บริการดีราคาถูก ส่วนลดเพียบ
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ร้านเจ้โหดการเกษตร จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ ได้ทั้งช่องเพจ YouTube TikTok และ ไลน์ ติดต่อได้ในเวลางานเท่านั้น วันจันทร์ถึงวันเสาร์ แปดโมงเช้าถึง สิบเจ็ดนาฬิกา นอกเวลาทำงานหรือวันหยุด งดรับสายงดตอบไลน์ ปิดเสียงไว้วันจันทร์ติดต่อมาใหม่นะคะ